Habibi, come to Huemuz.
Shit. Sindhu Brother. โอ้ย นอนสบายมากเลยเมื่อคืนเนี่ย ก็นอนสบายอยู่นอนหลับลึก โอเค ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา เดี๋ยวไปเตรียมตัวออกเดินทางต่อวันนี้ก็จะเดินยาวเลยประมาณ ยี่สิบกิโล โอเค เจอกัน อาบน้ำแปรงฟัน มาละหมาด เดี๋ยว ไปละหมาดแป๊บนึง แล้วก็เตรียมตัว เก็บเต็นท์เก็บอะไร แล้วออกเดินทางต่อ โอเค โอเค นี่ กำลังออกเดินทางแล้วครับ วันนี้น่าจะเดินได้ประมาณสัก ไม่เกินสิบห้ากิโลใช่ จะไปที่ Red Beach อากาศวันนี้ ยี่สิบห้าองศา ค่อนข้างดีแล้วตอนนี้ เวลา สิบนาฬิกาพอดีเรามาออกเดินทาง โอเค เดี๋ยว ผมจะนอนที่นี่อีก คืน อีกคืนแล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางไปเมือง บันดาร์อับบาส เพื่อเดินทางไปเตหร่านต่อ โอเค กำลังเดินทางไป อากาศก็ จะดีๆหน่อย โอ้เรือ ดู เชี่ย มุซัง โซแคว โอเค เดี๋ยวดูกันมีอะไรข้างใน มันจะเข้าฟรีก็ได้ มีน้ำ You want to go there? เข้าไปดูใน tunnel Wow, interesting. I think it's not okay because I have that. โอเคที่วางกระเป๋าก่อน พักกินน้ำ เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ โอเคเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ ประมาณ ห้ากิโล เริ่มออกเดินทางแล้ว ออกจากจุดพักเมื่อกี้ไปกินน้ำ โอเค ก็ เกาะนี้สวยอยู่ ไม่ใช่สวยอยู่ โคตรสวยเลยเกาะนี้ มีเขา ดังบีช สวยมากโอเค โอบราดสลามอะลัยกุม สลามอะลัยกุม <laughs> Good.
در مورد قضیه ساده هم بگم یه سری ها اینه تو فقط اسمشون رو یدک می‌کشن. بابا یه سری در
Going to break, right? What? This
We are just waiting there.
Oh. Wow, so beautiful. โอ้ นี่ จุดชมวิว น่าจะใช่ This is that view. So beautiful. Yeah. Shit.
เวลาจะ เอาไว้ จะเข้าไปพักผ่อนอีก stage หนึ่ง เดี๋ยวจะเข้าไปพักผ่อนอีก stage หนึ่ง เมื่อดื่มน้ำโอเค โอเคเห็นไหมโอเค ผมจะเล่าเรื่องอ่าเพื่อนร่วมเดินทางผมเขามาจากฝรั่ง เขาออกเดินทางมาประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วจากฝรั่งเศส อิตาลีสโลวาเกียแล้วก็เดินทางมา ก็ เอ่อประเทศสุดท้ายที่เขาอยู่ก่อนมาอิหร่านคือตุรกีเขาอยู่ตุรกีมาสามเดือน โดยที่เขา ไม่ได้ ซื้อตั๋ว ticket หรือว่า flight มาเลย เขาคือโบกรถ มาอย่างอิหร่าน โคตรสุดยอดเลย สุดยอดจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปหลังจากอิหร่าน ไปอยู่ดูไบไปข้ามเรือไปดูไบจาก บันดาร์อับบาสไปดูไบแล้วก็โอมาน แล้วก็ ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็หลังจากซาอุดิอาระเบียก็จะไป เขาจะไปที่ จอร์แดนใช่ ไปจอร์แดน แล้วก็เขามีแผนอยู่ว่า จะไปไทยหรือเวียดนามหรือ กัมพูชา แถวอ่า Southeast Asia ประมาณนี้ เพราะว่าเขาน่าจะออกเดินทางประมาณสักสองปีใช่ สองปี โอเค เอาประมาณเพื่อนร่วมทางแล้ว ชมวิว ดูเนี่ยพวกเขาตัด จากสีแดงเป็นสีขาว สวย Let's go. โอเคไปกันต่อ มีอะไรอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ในเกาะนี้ Huemuz Hello, my friend. So introduce yourself. Sure, let's go. เส้นทาง คดเคี้ยวมากเลย โอ้ ตอนนี้เริ่มร้อน อุณหภูมิอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว ไงก็ เดินทางกันต่อจะไปที่ Red Beach โอเคตอนนี้ผมกำลังเดินที่ street หนึ่ง มีเสื้อผ้าขาย บอกเพื่อนร่วมทางผมจะกลับ city จะกลับไปที่เมืองเพราะว่า แฟนเขาเจ็บขาเอาตุกๆส่วนผมน่าจะเดินคนเดียวไป ประมาณยี่สิบกิโลอีก แล้วก็พัก คืนนี้จะพักที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้กลับ บันดาร์อับบาส มันเป็นบีชเหมือนกับเหว น่าสนใจอยู่สวยอยู่ โอเค กลับ ไปที่ถนนดีกว่าเราไปหาที่นอน ตอนนี้ก็สิบสองนาฬิกา ไปหาที่นอนกลับไปหาที่ตั้งแคมป์ ก่อน ก่อน บ่ายสาม ไปฟังตรงนั้นมี ตลาด ของคนเปอร์เซีย
آره اون زیپ داره که اون باحالن. اون زیپ اون زیر اون زیپ داره هست گیره داره اونم بالا.
งานศิลปะ
ولی اوناش رنگاش روشن بود. آره همون اونم بالا.
โอ้ ยังบ้องกัญชาด้วย โอเค ใกล้ถึงถนนแล้วไปเดินต่อ อันนี้ เริ่มออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราเดินทางคนเดียวเพราะว่า อย่างที่บอก โอเคดูวิว Can you say welcome to Iran?
Yeah?
Welcome to Iran.
Welcome to Iran.
Yeah. Can you say?
Welcome to Iran.
Yeah, thank you. Welcome to Iran. Can you say?
Welcome to Iran.
Habibi, come to Huemuz.
Oh, almost there.
Come to Iran.
Yeah.
Habibi, come to Hormuz.
Thailand.
Thailand.
تگمون هم می‌کنی؟
این فقط دنبال تگه.
داکری
Okay, creator.
اینستاگرام tag.
آخ آخ مینی‌بوس اومد. مینی‌بوس.
มาถึงอีกฟากหนึ่งของของเกาะนี้ และฝั่งนั้นเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คือดูไบนั่นเองฝั่งนั้น ฝั่งนั้นดูไบ โอเค ส่วนฝั่งนั้นคืออิหร่าน อิหร่าน บันดาร์อับบาส โอเค ฝั่งนั้น โอมานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็ ซาอุดิอาระเบียฝั่งนั้น นอนที่นี่แหละคืนนี้ โอเค location สวย ใช่ ใต้พุ่มไม้ คนก็ไม่เยอะ โอเค นอนที่นี่แหละคืนนี้ เที่ยวอาจจะไปดูที่นู่นอาจจะมี location ที่ดีกว่า มันเป็นตรงมุม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เดินดูที่นู่นอาจจะมี location ที่ดี กว่านี้ก็ได้ โอเค ดูของเขา ไม่มาเยอะ นี่ อากาศแดดก็แรงอยู่ นั้นน่าจะดี นั้น อาจจะดีว่าเป็นมุมด้วย ใช่มีพุ่มไม้โอเค ไปเลย ตึก ก็สวย location นี้สวยเลยโอเค สวยสวยมาก location นี้ โอเค location นี้สวย คนก็ไม่เยอะ โอเค สวยเลย location นี้ อ่านี่แหละ ที่บอกว่าฝั่งนู้นฝั่งดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนอีกฟากหนึ่งคือบันดาร์อับบาสคืออิหร่าน ส่วนฝั่งดูไบก็มี โอมานใช่โอมานชายแดนด้วย โอเค location นี้สวย โอเคโอเค เดี๋ยวตั้งกระเป๋าก่อนแล้ว ไปถ่ายอีกที ถอดรองเท้าเลย เดินมาสิบห้ากิโลนี้ โอ้สุดยอดของสุดยอดโอ้ ว้าว Good life โอเค ก็แมงวันเนี่ยจะเยอะหน่อยแถวนี้ โอเค พอค่ำๆหน่อยมันก็จะไม่มีแล้วโอเค เดี๋ยว นอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่าเดี๋ยวคืนนี้ก่อไฟ แล้วก็ต้มน้ำ กิน ข้าว โอเคครับ สวยมาก เพิ่งตื่นนอน แล้ว ตอนนี้ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที โอเค เดี๋ยว เราวิว อากาศเย็นๆ ลมแรงมากตอนนี้ โอ้ สวย อากาศดีมาก นอนยังไงไม่รู้ โอเคพักที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เตรียมตัว ขึ้นเรือกลับไปยัง ก็เจอกัน ดีเลย เพราะว่า แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเช้าตรู่ แล้วไปขึ้นเรือ ก็กลับไปยังฝั่งบันดาร์อับบาสโอเค ก็อาจจะกลับไปเตหร่านเลย เจอกันที่น่าน่าจะน่าจะเจอกันที่บันดาร์อับบาสโอเคครับ โอเคงั้นบอกไป อันนี้คืออาหารที่ผม จะกินมัน คือ มันคือ มัน บด อันไอ ไม่ใช่มันแห้งแล้วก็มาผสมกับน้ำ ก็อาจจะกินกับเอ่ออะไรก็ได้กับอันนี้โปรตีน โอเค โอเคกินข้าวก่อน ไฟไม่ติด